สวัสดีค่ะ เซลปอเวสป้ารามคำแหงนะคะ วันนี้จะพามาดูรุ่น S 125 cc และ Sprint 125 ABS นะคะ เลือกรุ่นไหนดีและมีความแตกต่างกันยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่รุ่น S 125 cc รุ่นยอดฮิตอยู่ในบอดี้ไซส์เล็ก รถจะตัดด้วยขอบสีดำทั้งหมด เช่นกรอบไฟหน้า กระจกทรงกลม คิ้วขอบด้านข้าง และช่องบังแตค่ะ ถัดมานะคะ หน้าจอเรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อก S เป็นรุ่นเดียวที่จะมีตะขอใส่ของ มีช่องเสียบสาย USB และช่องเก็บของค่ะ ส่วนด้านท้ายรุ่น S 125 จะเป็นเรียบๆแบบนี้ค่ะ มาดูรุ่น Sprint 125 ABS กันบ้างค่ะ จะเป็นบล็อกเดียวกันแต่บอดี้จะใหญ่ขึ้นมา ตัดขอบโครเมียมให้อารมณ์แบบวินเทจ และมีฟังก์ชันระบบเบรก ABS หน้าเข้ามาทั้งแรงและมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ของรุ่น Sprint จะเป็นแบบอนาล็อกกึ่ง LCD ค่ะ มีเก๊ะพร้อมที่ชาร์จแบต ส่วนด้านท้ายรถของรุ่น Sprint จะให้ความสปอร์ตมากกว่ารุ่น S ค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบสไตล์เรียบเท่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ อยากได้การขับขี่ที่ง่ายๆ น้ำหนักเบานะคะ ขับขี่ในเมืองระยะสั้นนะคะ แนะนำเป็นรุ่น S 125 cc ราคา 105,900 บาทค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะจะให้ความสปอร์ตเท่จัดจ้านนะคะสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลเป็นประจำหรือต้องการความปลอดภัยนะคะ ใช้งานระยะยาวคุ้มค่านะคะ ฟีเจอร์เยอะๆ ต้องแนะนำเป็นรุ่น Sprint 125 ABS ราคา 121,400 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถหรือว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาได้ที่เวสป้ารามคำแหงหรือทักเข้ามาได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ